สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วง Business Insight เจาะลึกกลยุทธ์ธุรกิจกับดิฉันวลัยพรตอพุษากันเช่นเคยค่ะ ในวันนี้ค่ะดิฉันจะขอเอาใจนักปั่นด้วยการพามาเปิดโกดังพร้อมพูดคุยถึงกลยุทธ์ในการบริหารจัดการธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จ กับผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง คุณเบญพาสิทธิ์อนันทนานุกูลเจ้าของร้าน BB Bike ผู้นำเข้าจักรยานมือสองรายใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราไปพบกับคุณเบนพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณภาสิทธิ์หรือว่าคุณเบนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นคงต้องเรียนถามคุณเบนถึงจุดเริ่มต้นของร้าน
ครับ
BB Bike อะค่ะว่าอะไรคือ
ครับ
inspiration ที่ทำให้คุณเบนมาทำธุรกิจนี้อะคะ
จริงๆแล้ว จริงๆธุรกิจเนี้ยไม่ได้ตั้งใจเลยครับก็คือ
ค่ะ
เพื่อนพ่อเนี่ยเขามาฝากเอาไว้ จักรยาน1,000 คัน
อืม
พอดีเขามีปัญหาเรื่องเงินเขาก็เลย
ค่ะ
ฝากเสร็จ แล้วเขาก็ขายต่อพ่อมา
อ๋อ
พ่อก็เลยคิดว่าเออ ซื้อขึ้นมาเลย1,000 คัน
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้อะไรเลยซื้อขึ้นมาก่อนเพราะเขาร้อนเงิน
ค่ะ
ก็ช่วยเขา จนวันหนึ่งอีกวันหนึ่งผมกลับมาจากญี่ปุ่นพ่อก็บอกว่า
อืม ค่ะ
ไปเรียกเพื่อนมาช่วยกันทำ
อ๋อคือจะทำธุรกิจเลยค่ะ
ใช่ทำเลยก็อีกวันหนึ่งก็เรียกเพื่อนมาช่วยกันทำ
อืม อืม
4-5 คน ตั้งแต่วันนั้นนะครับก็จนมาเป็นวันนี้
เล่นจริงเจ็บจริง
ใช่ครับ
ณถึงณวันนี้ BB Bike เปิดมากี่ปีแล้วอะคะคุณเบน
ร่วมๆ4 ปีครับ
อืมสี่ปีกับเส้นทางธุรกิจที่ดูเหมือนเราก็ไม่ได้มีความรู้โดยตรงกับธุรกิจนี้อะค่ะคงต้องเรียนถามคุณเบนว่ากว่า4ปีบนเส้นทางธุรกิจสายนี้คุณเบนต้องเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมาบ้างอะคะ
อืม จริงๆแล้วปัญหาคือลูกน้องอะครับแต่ส่วนใหญ่
อืมค่ะ
เพราะว่าบางทีลูกน้องออกเราก็ต้องทำเอง
อืม
กว่าสอนลูกน้องเป็นกว่าจะ เซ็ตจักรยานยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีปั่นไปจักรยานเกียร์ไม่เข้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ปัญหาที่ลูกน้องซะส่วนใหญ่
อืม ภาพรวมของตลาดจักรยานจากญี่ปุ่นนะคะว่าณปัจจุบันนี้อัตราการเติบโตหรือว่าโอกาสการเติบโตมีมากน้อยแค่ไหนอะคะคุณเบน
ตอนนี้ทุกปีมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คนก็เริ่มหันมาปั่นขึ้นเยอะ
อืม
ร้านค้าก็เริ่ม ขึ้นเยอะ
ค่ะ
เยอะขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ถามว่ามันไปได้อีกไหม
อืม
แล้วตอนนี้ กรุงเทพเนี่ยเขาก็ทำเส้นทางของจักรยานขึ้นมาน่าจะไปได้อีกไกลนะครับ
ค่ะ
น่าจะอยู่ได้นาน
อืมแล้วณวันนี้
ครับ
BB Bike เรามีทั้งหมดกี่สาขาที่ไหนบ้างอะคะ
ตอนนี้มี3 สาขาครับ
อืม
มีอยู่ที่เซียงกงหลักสี่
อ๋อ
แล้วก็วิภาวดี64ริมถนนใหญ่
ค่ะ
อันนั้นเพิ่งเปิด
อืม
แล้วก็ที่นี่วิภาวดี60
ค่ะ ค่ะมาถึงตรงนี้คงต้องถามอะค่ะว่า BB Bike เรามีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างอะคะ
จุดเด่นของผมคือเยอะ เยอะสามารถปั่นได้ตลอดอยากลองคันไหนก็ลองได้
อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือมีปัญหาอะไรเรารับประกันตลอด รับประกันหมายความว่า โซ่หลุดหรือว่า อะไรเสียเนี่ยเราซ่อมให้ฟรี
อืม อ๋อ
หมดเลยยกเว้นยางแตก
ค่ะ
เราเปลี่ยนให้ไม่คิดค่าแรง
อืม
ฮะและอีกอย่างหนึ่งของจักรยานของเราเนี่ย คัดมาทุกคัน
ค่ะ
คัดเองเลือกเอง
อืม
จากญี่ปุ่น
ค่ะ
ทุกคันครับ
BB Bike เรามีขายจักรยานทั้งหมดกี่ประเภทอะคะในร้าน
ทั้งหมดเหรอครับรวมๆได้ประมาณ4-5ประเภทก็มีจักรยานพับ
อืม
เสือภูเขาเสือหมอบไฮบริด แม่บ้าน แล้วก็สามล้อ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะแยกออกไปอีกนิดๆหน่อยๆฮะ
ค่ะ อืม
ตามแต่ละรุ่น
แล้วในรุ่นที่เป็นเหมือน top hit สามอันดับแรกที่แบบใครเข้ามาต้องขอดูมีรุ่นไหนบ้างคะคุณเบน
ท็อปฮิตคือรถพับ แม่บ้าน สามล้อจุดเด่นสามล้อผู้ใหญ่ชอบมาก
ค่ะ อืม
เสือภูเขาเสือหมอบป่าปลาย
ค่ะ
ไฮบริดก็พอได้ ครับ
อืมราคาเฉลี่ยแต่ละรุ่นอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
อย่างรถพับเริ่มต้นประมาณ 2,000 กว่าบาท
อาค่ะ
ขึ้นไปของเราจะมียี่ห้อทุกคัน
อืม
ฮะแล้วก็ เสือภูเขาก็ 5,000 ขึ้นไป
อืมค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะราคากลางประมาณ 6,500
ก็คือสามล้อใช่ไหมคะค่ะ
ขึ้นไปใช่ อย่างเสือหมอบก็แล้วแต่รุ่นประมาณ 5-6,000 ขึ้นไปเหมือนกัน
อืม อืม
จนถึงหลักประมาณ10,000 20,000
ค่ะแพงสุดรุ่นไหนคะคุณเบน
แพงสุดเหรอครับ ในนี้จะเฉลี่ยประมาณแพงที่สุดน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 หมื่น
อืมก็คือเสือหมอบเสือภูเขาใช่ไหมคะอืม
แล้วแต่คัน ใช่ครับ
แล้วในกลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักๆที่เข้ามา BB Bike ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะคุณ
ส่วนมากจะเป็น ทุกกลุ่มเลยนะยกเว้นเด็กเด็กที่ต่ำกว่า15จะไม่ค่อยมี
อืม ค่ะ
โตกว่า15ขึ้นไปมี
อืมก็ทุกเพศทุกวัย
ก็จะเข้ามาเรื่อยๆทุกเพศทุกวัยครับยันแบบ70
อ๋อ
ตั้งแต่20ถึง70มีหมดเลย
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของ BB Bike ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่าคุณเบนมีกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างไรเพื่อให้ธุรกิจ Red Ocean ประสบความสำเร็จค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเบนเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ค่ะและดิฉันและคุณเบนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ